รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Kedai กูได Kedai ubat กูได ubat กูไดโอ้ยยากจังเลยอ่ะ
อ้าวคุณส้มสวัสดีครับ
ค่ะอ๋อ สวัสดีค่ะอาจารย์
อ่าขยันจังเลยอ่ะเดี๋ยวขอทักคุณผู้ชมก่อนครับ สวัสดีครับ Salam sejahtera bagi saudara-saudari sekalian ยินดีต้อนรับสู่รายการมลายู เดี๋ยวรู้จัก
รายการที่จะพาไปรู้ไปเรียนให้เซียนมลายูกันเลยค่ะ
เอ๊ะเมื่อกี้ได้ยินเหมือนคุณส้มกำลังท่องภาษามลายูอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะอาจารย์แต่เดี๋ยวก่อนให้ทายค่ะอาจารย์ว่าส้มพูดว่าอะไร
อือฮึ ครับ อืมคุณส้มพูดว่าร้านขายยา
นะร้านขายยาเดี๋ยวนะคะอุ้ยใช่อุ้ยใช่ด้วยค่ะอาจารย์อาจารย์เดาถูก
อ่าใช่ด้วย เออใช่ผมเดาถูกเพราะผมได้ยิน โอเค
คืออย่างนี้ค่ะอาจารย์ที่ส้มท่องร้านขายยาเนี่ยเพราะว่าเหมือนอาจารย์เคยสอนส้มก็เลยเอามาทวน
อ่า อ่าฮะ เยี่ยมมากครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ดีไหมคะอาจารย์เราก็ขอเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับร้านขายยาไปเลยอาจารย์
อือฮึ ดีเลยครับ จะได้เอาไปท่องเอาไปฝึกฝน ใครที่อยู่ในวงการขายยาจะได้เอาไว้ใช้ในการขายยาได้
อืม ใช่ค่ะแต่ก่อนจะไปคำศัพท์เนี่ยนะคะคุณผู้ชมไปช่วงนี้เกร็ดความรู้ในช่วงมลายูรู้ยังค่ะ
โอเค
ตอนเทศกาลทีปะวาลี เทศกาลทีปะวาลีเป็นเทศกาลฉลองขึ้นปีใหม่ของชาวฮินดู ทีปะวาลีเป็นภาษาสันสกฤตแปลว่าแถวแห่งแสงไฟ ชาวฮินดูจะจุดตะเกียงสว่างไสวไปทั่วบ้านเรือน และตามท้องถนนเพื่อเป็นการบูชาพระลักษมี โดยแสงไฟเป็นสัญลักษณ์ของความโชคดี และการมีชัยเหนือปีศาจร้ายจัดขึ้นในช่วงเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนตามปฏิทินฮินดู ชาวบ้านจะเดินทางไปวัดเพื่อสวดมนต์กันด้วย
ร้านขายยานี่สำคัญนะคะอาจารย์เพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเราพูดภาษามลายูได้เนี่ย
ครับ อืม
ก็บอกเลยว่าเราสามารถที่จะบอกอาการต่างๆหรืออาการป่วยของเราได้ฉะนั้นเราเริ่มกันที่คำศัพท์เลยค่ะอาจารย์
ต้อง ได้ครับ ร้านขายยาในภาษามลายูก่อนนะอ่าภาษามลายูเรียกร้านขายยาว่า
อืม
kedai ubat
อ่าเมื่อกี้ที่ส้มท่องตั้งแต่แรก
นะ ใช่ถูกต้องผม
พูดถูกป่ะคะ
ถูกต้องแล้วครับ kedai ubat นะ kedai ก็เลยแปลว่าร้านส่วน
อืม
ubat อ่า ubat แปลว่ายา
ค่ะ
ฉะนั้นพอเอามารวมกันก็เป็นร้านขายยานะครับ kedai ubat
อ๋อ ค่ะ อันนี้แบบว่าเป็นภาพรวมร้านขายยาต้องมีทุกอย่าง
ถูกต้อง ถูกต้อง ทีนี้ร้านขายยาเนี่ย คนขายยาควรจะต้องเป็นเภสัชกรถูกไหมมีใบอนุญาตฉะนั้นเภสัชกรในภาษามลายูคือคำว่า
ใช่ค่ะ อืม
ahli farmasi Ahli
Ahli
อ่า ahli แปลว่าผู้เชี่ยวชาญ ผู้มีความรู้ผู้ชำนาญการ farmasi อันนี้ทับศัพท์ภาษาอังกฤษอยู่แล้วนะ
Farmasi
แปลว่ายา ahli farmasi ก็คือผู้ที่มีความรู้ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับยาก็ก็คือเภสัชกรนั่นเองนะครับ
อืม ค่ะ
ahli farmasi
ค่ะ
อ่าทีนี้ยาเวลาเราไปซื้อก็มีหลายชนิดเนาะ
อืมใช
แต่ปกติแล้วเนี่ยก็จะเป็นยาเม็ดนะยา
่ ใช่โอ้เป็นเม็ดๆเต็มไปหมดเลยอาจารย์เยอะแยะไปหมด
ใช่ ฉะนั้น ยาเม็ดเนี่ยก็จะเป็น ubat pil
Ubat pil
อ่า pil ubat เมื่อกี้ที่เราบอกว่า kedai ubat นะนะ
ค่ะ
ubat แปลว่ายาฉะนั้น ubat pil ก็แปลว่ายาเม็ดก็คือยาชนิดเม็ดนั่นเองซึ่งปกติยาที่เราได้ก็จะเป็นชนิดเม็ดเนาะอ่าแต่ก็มันยังมียาอีกประเภทเป็นยายาน้ำ
อืม อ๋อ ค่ะ ค่ะ ยาน้ำแบบว่าเด็กชอบ
อ่ายาใช่ยาน้ำในภาษามลายูก็จะเรียกว่า ubat cecair
Ubat cecair
อ่า ubat cecair นะเจอใจนะหาใจให้เจอก็จะเจอใจเองนะอ่า
อืม <chuckles> โอ้โห <chuckles> มุก <chuckles>
ubat cecair <laughs> ให้คุณผู้ชมได้ฝึกง่ายๆไงนะฮะมันออกเสียงยากเพราะว่า
ค่ะ ใช่ใช่
เอ ไอ มันคือสระไอ และมีตัว
ค่ะ
R แต่ R ไม่ออกเสียงอ่าฉะนั้นเจอใจนะ
อืม
ubat cecair นะก็คือยานำอ่าโอเคทีนี้สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งนะครับเวลาไปซื้อยาเนี่ยก็คือใบสั่งยาจากแพทย์
ค่ะ ยาน้ำค่ะ โอ้
อ่า
สมมติเขาเขียนอะไรมานู่นนี่นั่นเราก็จะไปยื่นให้กับร้านขายยา
ใช่ใช่ใช่ ที่เราอ่านไม่ออกกันนะ <laughs> นะส่วนใหญ่เวลาหมอเขียนอะไรมาเราไม่รู้หรอกแต่ว่าภาษาแพทย์เขาแล้วเราก็ไปยื่นตามร้านยาหรือว่าไปยื่นที่ห้องจ่ายยานะแต่ส่วนใหญ่คนบางคนบอกว่าไม่เป็นไรหรอกไปซื้อร้านยาที่เราไว้ใจใช่ไหมร้านยาที่มีคุณภาพซึ่งมีมากมายณปัจจุบันเนี่ยก็เอาใบสั่งยาเนี่ยแล้วก็เภสัชกรที่จำหน่ายยาก็เหมือนกันบางทีเขาไม่จำหน่ายยาหรือไม่ขายยาบางประเภทนะถ้าไม่มีใบสั่งแพทย์ฉะนั้นใบสั่งแพทย์ในภาษามลายูใช้คำว่า
ภาษาแพทย์ค่ะ อืม อืม
preskripsi perabotan preskripsi
เปรส กริปซี
อ่า preskripsi perabotan
Perabotan
อ่า perabotan ก็มาจากรากศัพท์ ubat นั่นเองฉะนั้น
อืม
preskripsi ก็เป็นเหมือน list เป็นเหมือนรายชื่อนะครับเป็นเหมือนใบสั่งสิ่งที่คุณหมอสั่งมา perabotan ก็เกี่ยวข้องกับยานะสิ่งที่เป็นยาทั้งหมดฉะนั้น
อืม
preskripsi perabotan ก็เหมือนกับใบสั่งยาหลายๆชนิดที่อยู่ในใบเดียวกันอ่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่เราต้องจดจำครับ
ค่ะ โหพูดถึงยา พูดถึงหมอ
อืม
พูดถึงร้านที่ขายยาเยอะๆอาจารย์เริ่มมีอาการแล้วค่ะ
อืม อืม เอาละครับเริ่มมีอาการแล้วนะ
โอ้ไม่ไหวแล้วค่ะอาจารย์
อ่า
ปวดท้องก่อน
ครับ
ปวดหัว
โอ้ย
ปวดฟัน
หลายอาการอย่างนี้ต้องไปซื้อยาแล้วล่ะ
ปวดตัว เอาปวดหัวก่อนดีกว่า <chuckles>
ปวดหัวก่อนนะ อาการพวกนี้นะอ่ามันก็จะเป็นสิ่งที่สามารถนำไปบอกเพื่อที่จะซื้อยารักษาให้ตรงโรคนะ
อืม
ฉะนั้นต้องจำนะ
ค่ะ
ปวดหัวก็ต้องไปซื้อยาแก้ปวดหัวนะปวดท้องก็ซื้อปวดท้องฉะนั้นปวดหัวคืออะไรภาษามลายูปวดหัวคือ
ปวดหัว อืม ค่ะ
sakit kepala
Sakit kepala
เออ sakit kepala นะ
ค่ะ
sakit แปลว่าปวดแปลว่าเจ็บแปลว่าป่วยได้หมดเลยนะ
อืม
kepala แปลว่าหัวหรือศีรษะ
ค่ะ
ฉะนั้น sakit kepala ก็ปวดหัวอ่าชัดๆเลย
อืม ปวดหัว ค่ะ เอาปวดฟันก่อนปวดฟันโอ้ยอาจารย์ปวดฟันมากเลยค่ะ
ปวดฟันปวดฟันนะ sakit gigi
Sakit gigi
อ่า sakit gigi นะออกเสียงง่ายนะ gigi gigi เนี่ยแปลว่าฟันอ่า gigi แปลว่าฟันถ้า sakit gigi ก็ปวดฟันอ่านะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็
สักพักอาจารย์โอ้อาจารย์ปวดท้อง
อืมเนี่ย
อาจารย์ปวดท้อง acting ดีไหมคะ
ตอนแรกเห็นท่านี้ตั้งแต่แรกนะ
ค่ะ
<laughs> ท่านี้แหละนะฮะที่
ปวดท้อง
ที่ที่ที่ถึงต้องส่งต้องส่งให้ไปซื้อยาเลยนะอ่ะ
ค่ะปวดท้อง
อันนี้ปวดท้องอ่าคุณผู้หญิงมักจะเป็นบ่อยนะอ่ะปวดท้องแต่ผู้ชายก็ปวดนะเออฉะนั้นปวดท้องเนี่ยเราก็ใช้คำว่า
ค่ะ อืม อืม
sakit perut
Sakit perut
อ่า perut นะ perut แปลว่าท้องอ่าฉะนั้น sakit perut ก็ปวดท้องอ่าอันนี้ก็จะเป็นอาการสามัญอาการทั่วไปที่เกิดขึ้นได้นะครับอยู่ในเมืองไทยก็สามารถหาซื้อยาได้แต่ถ้าไปต่างประเทศบางทีก็อาจจะต้องไปบอกเขาแบบนี้หรือชาวต่างชาติเวลาปวดปวดก็นึกภาษาไทยไม่ออกนะนึกภาษาอังกฤษก็ไม่ออกเขาก็จะนึกภาษาแม่ของเขา
อืม perut แปลว่าท้อง ค่ะ ค่ะ อืม
<laughs> ก็คือนึกภาษามาเลแล้วมาบอกเราอย่างเงี้ยเราก็เอาแล้วมันมา
<chuckles>
sakit kepala แปลว่าอะไร sakit gigi แปลว่าอะไร
อืม
sakit perut แปลว่าอะไรก็เรียนรู้คำพวกนี้ไว้แล้วจะขายยาได้
คุณผู้ชมคะได้คำศัพท์กันแล้วนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าพูดจามลายูค่ะเผื่อว่าจะมีคนมาเลเซียมาซื้อที่ร้านขายยาของเรา
ครับ
จะได้พูดได้ค่ะรออยู่เลยค่ะช่วงนี้พูดจามลายูค่ะช่วงนี้นะคะเรามาฝึกพูดกันเลยดีกว่าค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับ
ส้มขอประโยคแรกเลยค่ะคุณต้องการซื้อยาอะไรคะ
อืม อ่านะครับเป็นประโยคที่เจ้าของร้านยาเภสัช่กรที่ขายยา
ใช อืม
ควรจดจำให้ได้นะครับเพราะว่าลูกค้ามาซื้อยาอะไรเนี่ยถ้าเราถามได้เราก็ขายได้ประโยคนี้ก็คือ
ใช่ ถูกค่ะ
Tuan hendak membeli ubat apa โอเคทีนี้คุณส้มพูดตามผมสิครับ
อืม
Tuan
Tuan
hendak
hendak
membeli
membeli
ubat
ubat
apa
apa
อ่าโอเค Tuan hendak membeli ubat apa นะครับความหมาย Tuan อ่าใช้สำหรับลูกค้าที่เป็นผู้ชายเนาะ
ใช่
หรือเราเปลี่ยนได้นะฮะจากหลายๆตอนที่เราบอกอาจจะใช้ puan ก็ได้ที่เป็นผู้หญิง
ก็ได้ถ้าเป็นผู้หญิง
อ่าถูกต้องฉะนั้นก็อันนี้เราลองสมมุติเป็นผู้ชายเนาะคนผู้ชมจะได้ฝึกฝนตามเราได้ฉะนั้น Tuan hendak อ่า hendak ต้องการ
อืม
อ่า hendak ต้องการ membeli อันนี้เป็นคำกริยาแปลว่าซื้อนะครับ
อืม
hendak membeli ต้องการซื้อ ubat ยาอ่าทีนี้ยาก็มีหลายชนิดก็อยากรู้ว่าชนิดอะไรก็ใส่คำถามไปหนึ่งคำ apa อ่า apa แปลว่าอะไร ubat apa ยาอะไรอ่าฉะนั้นสำนวนนี้ก็คือคุณต้องการซื้อยาอะไร Tuan hendak membeli ubat apa อ่ะทีนี้สมมติเราบอกว่าเราต้องการที่จะซื้อยาปวดท้อง
อืม โอ้อาจารย์คะ
อ่าสำหรับอาการปวดท้อง
ปวดท้องค่ะอาจารย์คะ
นะบางทีเดินปวดท้องเข้าไปในร้านแล้วก็ไปซื้อเลยอะไรเงี้ยหรือว่า
ค่ะอาจารย์ไม่ดู acting ส้มเลยเหรอคะเนี่ยแล้วนั่งปวดอยู่ตั้งนาน
<laughs> เนี่ยฮะผมกำลังดูว่า คุณส้มปวดท้องเนี่ยผมกำลังแบบเออถ้าสมมติคุณส้มปวดท้องเราจะไปซื้อยาแก้ปวดท้องให้คุณส้ม <laughs> นะ
อ่าค่ะ
ก็เช่นเดียวกันบางทีเรามีอาการปวดท้องเราอาจจะไปซื้อเองหรือฝากใครไปซื้อ
อืม
อ่าหรือเขาอาจจะฝากใครมาซื้อกับเราแน่นอนเขาอาจจะบอกว่า saya perlukan ubat untuk sakit perut อ่านะครับดูประโยคยาวๆอ่าช้าๆครับ
อืมเอาช้าๆหน่อยค่ะอาจารย์
saya
Saya
perlukan
perlukan
ubat
ubat
untuk
untuk
sakit
sakit
perut
perut
อ่า saya perlukan ubat untuk sakit perut
อืม
saya ฉัน Perlukan ต้องการ
ค่ะ
Ubat ยา untuk สำหรับ
อืม
sakit perut sakit ปวด perut ท้องอ่าอันนี้ก็ต้องการยาสำหรับอาการปวดท้องอ่านะครับทีนี้พอเราซื้อยาแล้วมันก็อาจจะมีลักษณะของการทานยาใช่ไหมเเราอาจจะต้องบอกเขาไปด้วยอ่าถูกต้องประโยคตัวอย่างนะครับ
โอ้ปวด ค่ะ ใช่ เวลาไหน
Pil-pil ini mesti dimakan tiga kali sehari sebelum makanan
อืม
อ่าอันนี้ประโยคนี้ดูยาวเนาะอ่าเดี๋ยวคุณส้มพูดตามผมอีกครั้ง
ค่ะ
Pil-pil
ปินปิน
อ่า ini
อีดี
อ่า pil-pil ก็เป็นยาเม็ดนะ Pil-pil ini mesti
Mesti
อ่า mesti dimakan
Dimakan
โอเค tiga
Tiga
kali
kali
sehari
Sehari
sebelum
Sebelum
makanan
makanan
อ่าทีละคำอย่างนี้แล้วอ่าทีนี้มาดูความหมายทีละคำพอเราเข้าใจเราจะรู้สึกว่าเออมันง่ายอ่ะทีนี้ pil-pil ยาเม็ด
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ยาเม็ด
แล้วหลายเม็ดด้วยนะเพราะว่ามันซ้ำคำนะเพราะตอนต้นเราเรียนแล้ว
ค่ะ <chuckles> ชอบ <chuckles>
pil เดียวก็เม็ดเดียวนะอ่านี่หลายเม็ดละ
ใช่
pil-pil Pil-pil ini ยาเม็ดเหล่านี้
อืม
อ่า mesti ต้องระบุแล้วต้องเลยนะอ่า mesti เป็นต้องนะครับ
Mesti แปลว่าต้อง
dimakan
อืม
มันก็มาจากคำว่า makan ที่แปลว่ากิน dimakan ก็คือถูกกินหมายความว่ายาเนี้ยต้องถูกกิน
อืม
Tiga
ค่ะคือสาม
แปลว่าสามอ่า kali แปลว่าครั้งฉะนั้น tiga kali สามครั้ง sehari ต่อวันหนึ่งวันอันนี้เป็นอีกหนึ่งคำนะ tiga kali sehari สามครั้งต่อวันอ่าแล้วก็ระบุเพิ่มเติมอีกว่าเป็นก่อนอาหารก็คือ
ค่ะ อืม
sebelum makanan
อ่า
อ่า sebelum แปลว่าก่อน
ค่ะ
makanan ก็แปลว่าอาหารนะครับประโยคนี้ยาวนิดนึงแต่ฝึกดูนะครับแล้วเราจะได้การแนะนำการใช้ยา
ก็คือสรุปให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงค่ะ ประโยคเมื่อสักครู่เนี่ยแปลว่ายานี้เนี่ยใช้สำหรับ
อืม อืม อืม
กินหรือทานสามครั้ง
กินทาน ถูกต้อง
เนาะก่อนอาหาร
ก่อนอาหารถูกต้อง
ก็คือเช้ากลางวันเย็น
ใช่ถูกต้อง
และทุกมื้อเป็นก่อนอาหารหมดเลย
ก่อนอาหารหมดเลยครับอ่า
นี่เข้าใจง่าย
ถูกต้อง
ค่ะ
อ่าทีนี้ประโยคต่อไปนะเราจะยกตัวอย่างเป็นยาน้ำบ้างดีกว่านะเออยาน้ำบ้างอ่าทีนี้ก็ยก
ค่ะยาน้ำยาน้ำ เด็กๆชอบมากอาจารย์
ใช่เด็กๆชอบมากหวานเนาะ
เนาะ หลอกเด็กกินง่ายดี <chuckles>
<laughs> ใช่ใช่นะยาน้ำนะ ubat cair
อุบัติใจ
อ่า ubat cair อ่า
อ๋ออุบัติใจ
ubat cair นะครับเมื่อกี้เจอใจแล้วใช่ไหมอ่าเจอใจเนี่ยเป็นคำเต็มจะย่อก็ได้เป็นใจเฉยๆก็ได้อ่ะทีนี้ประโยคนี้ขอเต็มๆนะครับ
ค่ะ อืม
Ubat cair dimakan satu camca penuh empat kali sehari. Ubat cair
Ubat cair
dimakan
Dimakan
satu
satu
camca
camca
penuh
penuh
empat
empat
kali
kali
sehari.
sehari
โอเค Ubat cair dimakan satu camca penuh
อืม
empat kali sehari.
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวคุณส้มค่อยไปฝึกเอานะอ่าพูดเร็วๆแต่ว่าตรงนี้ผมอธิบายก่อน Ubat cair ยาน้ำ dimakan ถูกกินแปลว่ายาน้ำเนี่ยถูกกินหรือต้องถูกกิน
อืม ค่ะ
satu หนึ่งอ่า camca เป็นช้อนอ่าเป็นช้อนเป็นช้อนเล็กๆช้อนชา camca อะนะช้อนเล็กๆไว้ไว้ทานยาทีนี้เขาขยายความว่า penuh เนี่ยนะ
ค่ะ
penuh แปลว่าเต็ม
อ๋อ เต็ม
เต็มช้อนอะประมาณเต็มช้อนนะอ่าบางคนอยากทานแค่ครึ่งช้อนอะไรอย่างเงี้ยนะโอเค
เต็มช้อน อือฮึ
satu camca penuh อ่าหนึ่งช้อนที่เต็มเต็ม
อืม
empat สี่ kali ครั้ง empat kali สี่ครั้ง sehari หนึ่งวันอ่ะฉะนั้นสำนวนนี้เนี่ยความหมายรวมๆก็คือยาน้ำชนิดนี้นะทานหนึ่งช้อนเต็มๆหนึ่งช้อนอ่าไม่ใช่ครึ่งช้อนอ่านะต่อวันเนี่ยสี่ครั้ง
ค่ะ ต่อวันค่ะ อ๋อ
ก็อาจจะเป็นเช้ากลางวันเย็นแล้วก็ก่อนนอนอ่าหรือประมาณสัก
ค่ะ
สี่ห้า ชั่วโมงต่อครั้งอย่างนี้ก็ครบหนึ่งอ่าครบหนึ่งวันละ
ค่ะ
อ่าอันนี้ก็เป็นลักษณะของการแนะนำการใช้ยาทั้งยาเม็ดและยาน้ำเพื่อให้ทางคุณผู้ชมที่มีร้านยาหรือหลายๆท่านที่เป็นเภสัชกรที่เปิดร้านยาอยู่สามารถแนะนำการใช้ยาให้ชาวมลายูได้ครับ
วันนี้ก็ได้ทั้งคำศัพท์นะคะ แล้วก็ประโยคเยอะมากเลยค่ะ เชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยดูอยู่ตอนนี้นะ อาจจะตอนแรกยากหน่อยแต่ถ้าสมมุติว่าเปิดดูรายการเราบ่อยๆนะคะ
ใช่ครับ
มันฝึกฝนเนี่ยพูดได้แน่นอนค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ
ถูกต้อง ใช่ครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราย้อนหลังนะคะ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี กับรายการมลายู เดี๋ยวรู้จักค่ะ วันนี้ส้มกับอาจารย์โรเซฟลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ เพราะว่าอาจารย์คะปวดท้องมากเลยค่ะปวดท้องมาก
ปวดท้องแล้ว หาใจให้เจอนะครับแล้วเดี๋ยวจะเจอใจครับ
โอ้ยสวัสดีค่ะอาจารย์ ขอใจหน่อยค่ะอาจารย์